ก็เห็นข่าวเขาพูดแบบนั้นแต่ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เขาพูดว่าไง
ถ้าถ้าเราไม่ลงเขาจะยึด
ไม่
พื้นที่
ไม่ถึงยังไงนะ
ถ้าเราไม่ลงเขาจะยึดพื้นที่ที่บ้าน ที่บ้านที่เราอยู่อ่ะ
อ๋อถ้าเราไม่กลับไป
ใช่
อืม
คือข่าวเขาบอกมาแบบนี้
แล้วคนคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยบอกกลับไปเยอะตรงนี้พี่มีใครตอนนี้กลับไปเยอะไหม
เยอะหมด
กลับหมดเลย
หมดเลยเหลือเนี่ย ครอบครัวผมที่อยู่นี่ถ้าแค่ไม่ให้ ไม่ให้กลับ
อ๋อเถ้าแก่ขอร้องให้อยู่ช่วยทำงานก่อน
ขอให้ช่วย ใช่ให้ช่วยงาน
กลับไปกี่คนแล้วในส่วนของพี่เองเพื่อนพี่เลยตอนนี้
ประมาณสี่คน
คือกลับเลยเขาบอกเหตุผลไหมทำไมต้องกลับ
ครับ ผมก็ได้ได้เห็นเห็นข่าวที่เขา คุยมาแบบนั้นก็กลัวก็กลับไป
ที่บ้านค่อนข้างที่จะกดดันให้เรากลับไปเนี่ยในส่วนนี้เราเราความรู้สึกส่วนตัวเรารู้สึกยังไง
ก็เมื่อก่อนก็ ก็กลัวเหมือนกันนะพี่แต่เราอยากไปดูเขามากครับพี่ อยากไปดูเขามากแล้วเขาทำงานไปทีนี้ก็รัฐบาลเขารัฐบาลไทยก็ประกาศว่า คนกัมพูชาเขาให้เกียรติหลักเหมือนกัน
อืม
จากกรณีเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา ถึงแม้จะมีข้อตกลง สิบสาม ข้อหยุดยิงในการประชุม จี บี ซี ที่ประเทศมาเลเซียที่ผ่านมา แต่สถานการณ์ในด้านเศรษฐกิจภายในประเทศไทย ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบไปด้วย โดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานชาวกัมพูชา เช่น ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ธุรกิจโรงงาน และธุรกิจอื่นๆอีกมากมายล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังไซต์งานก่อสร้างบ้านหรู มูลค่าบ้านกว่า สามสิบ ล้านบาท ที่ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี และได้พูดคุยกับนายชิติพัฒน์จันทองอายุ ห้าสิบห้า ปี อดีตนักฟุตบอลสโมสรราชนาวี ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า ตนเองได้รับผลกระทบเนื่องจากแรงงานชาวกัมพูชา เก็บของเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดหลายสิบคน ทั้งที่ตัวเองพยายามเหนี่ยวรั้งและขอร้องให้ช่วยทำงานต่อให้เสร็จก่อน นายชิติพัฒน์จันทองบอกว่าตนเองประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมาเป็นเวลานานหลายสิบปี แรงงานส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชา สาเหตุที่ต้องใช้แรงงานชาวกัมพูชา เพราะว่าคนกัมพูชาค่อนข้างมีฝีมือในงานก่อสร้าง และนิสัยค่อนข้างดี ควบคุมได้ง่าย ก่อนหน้านี้ที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบ ลูกน้องก็ทำงานตามปกติ แต่พอเกิดสถานการณ์การสื่อสารในประเทศไทยกับประเทศกัมพูชามีความเห็นต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยคนในประเทศกัมพูชาพยายามมาสื่อสารกับคนกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยในลักษณะเช่น หากไม่กลับจะถูกยึดบ้านและที่ดิน ยึดพาสปอร์ต ต่อไปจะไม่มีสถานกงสุลในประเทศไทย ระวังจะถูกคนไทยทำร้าย และอื่นๆอีกมากมาย จนทำให้กลุ่มลูกน้องกัมพูชาเริ่มกลัว และมีความกังวล ก่อนจะตัดสินใจลาออกและเก็บข้าวของเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดไปจนเกือบหมดเกลี้ยง ปัจจุบันตนเองเหลือแรงงานชาวกัมพูชาทำงานเพียง เจ็ดถึงแปด คนเท่านั้น นอกจากนี้ยังอยากฝากถึงอดีตผู้นำประเทศกัมพูชาอย่างฮุนเซน อยากให้มองประชากรของประเทศตัวเองสำคัญมากกว่าธุรกิจส่วนตัว และไม่อยากให้มีการกดดันประชากรของตนเองให้เดินทางกลับประเทศ รวมถึงผู้นำในประเทศไทย ช่วยหาแนวทางแก้ไขปัญหาในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ และอยากให้มองผลประโยชน์ของประเทศชาติสำคัญทั้งสองฝั่ง
ถามว่าได้ว่าผลกระทบอะไรมากน้อยเพียงใดตอบเลยว่าเยอะเยอะอยู่เพราะว่า แรงงานส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นชาวชาวกัมพูชา เพราะว่า ส่วนใหญ่กัมพูชาจะมีจะมีฝีมือด้านการก่อสร้างอยู่แล้วซึ่งซึ่งเราก็ ชอบในในในส่วนนี้แล้วก็ ส่วนใหญ่คนคนกัมพูชาจะมีนิสัยค่อนข้างโอเค ค่อนข้างโอเคแล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องยอมรับว่าการสื่อสาร ระหว่าง คนของของเขาที่บ้าน กับการสื่อสารในเมืองไทยเนี่ยมันมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กัมพูชาเนี่ยทางบ้านเขาเนี่ยจะให้จะให้ข่าวจะให้ข่าวมาทางทางทางคนกัมพูชาของเรา ว่าถ้าไม่กลับก็จะยึดที่ดิน ไม่กลับจะไม่ต่อพาสปอร์ตให้จะไม่มี กงสุลในในไทยในกัมพูชาอีกแล้ว ระวังคนไทยจะทำร้าย แล้วก็โอ้หลายเรื่องหลายเรื่องประมาณ หกเจ็ด ข้อครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่โทรคุณคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยเป็นห่วงลูกก็กลับมาเถอะกลับมาเถอะเพราะว่า กลัวกลัวคนไทยจะฆ่าแต่เงี้ยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคนไทยเราไม่ทำอย่างนั้น ฝากถึงคุณเซนแล้วกันคุณจะต้องมองประชาชนของคุณให้มากกว่าธุรกิจของคุณ ผมไม่ได้ว่ากัมพูชาอย่างเดียวนะไทยก็เหมือนกันนะครับอันนี้ขอฝากนิดนึงเราไม่อยากพูดเยอะแต่เพียงแต่ว่าคือถ้าถ้าถ้าสองสองผู้นำสามารถ เอ่อไอสามารถไอสามารถดีกันคงเหมือนเดิมคงไม่ใช่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าขอให้เห็นแต่ประโยชน์ของชาติทั้งสองฝั่งนะครับแล้วแล้วทุกอย่างจะออกมาดี
ด้านนายดำอายุ สี่สิบ ปี หนึ่งในคนงานก่อสร้างชาวกัมพูชามาทำงานในไทยนานกว่า ห้า ปีเล่าว่า ระหว่างที่เกิดการปะทะตามแนวชายแดน ยอมรับว่ากลัวมาก เพราะครอบครัวส่วนใหญ่อาศัยอยู่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชา และกลัวบ้านจะถูกกระสุนปืน ตอนนี้มีเพื่อนร่วมอาชีพสัญชาติเดียวกันเดินทางกลับประเทศไปจำนวนมาก สาเหตุเป็นเพราะกระแสข่าวในประเทศกัมพูชา หากใครไม่เดินทางกลับ จะถูกยึดที่ดินและบ้านเรือน ทำให้ชาวกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทย เกิดการหวาดกลัว และกลัวจะถูกคนไทยทำร้าย จึงตัดสินใจกลับบ้านที่ประเทศกัมพูชา ส่วนที่ตนเองยังไม่กลับเพราะนายจ้างขอร้องให้อยู่ช่วยงาน และถ้าหากตนเองกลับบ้านไปก็ไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้หนี้ เพราะยอมรับว่ามีการกู้เงินจากธนาคารในประเทศกัมพูชามาสร้างบ้าน หากกลับไปคงหาเงินใช้หนี้ไม่ได้ ส่วนตัวไม่อยากให้เกิดสงครามและอยากให้ประเทศไทยและกัมพูชากลับมาดีกันเหมือนเดิม
แต่เขาก็ออกมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่บอกจะมีการยึดที่จนจนคนกัมพูชาต้องแห่กลับประเทศเลยอะตอนนี้
ก็เห็นเขาก็พูดแบบนั้นแต่ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เขาพูดว่าไง
ถ้าถ้าเราไม่ลงเขาจะยึด
ไม่
พื้นที่
ไม่ถึงยังไงนะ
ถ้าเราไม่ลงเขาจะยึดพื้นที่ที่บ้าน ที่บ้านที่เราอยู่อ่ะ
อ๋อถ้าเราไม่กลับไป
ใช่
อืม
คือข่าวเขาบอกมาแบบนี้
แล้วคนคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยบอกกลับไปเยอะตรงนี้พี่มีใคร ตอนนี้กลับไปเยอะไหม
เยอะหมด
กลับหมดเลย
หมดเลยเหลือเนี่ย ครอบครัวผมที่อยู่นี่เท่าแค่ไม่ให้ ไม่ให้กลับ
อ๋อเท่าแก่ขอร้องให้อยู่ช่วยทำงานก่อน
ขอให้ช่วย ใช่ให้ช่วยงานก่อน
กลับไปกี่คนแล้วในส่วนของพี่เองเพื่อนพี่เลยตอนเนี้ย
ประมาณสี่คน
คือกลับเลยเขาบอกเหตุผลไหมทำไมต้องกลับ
ครับ ผมก็ได้ได้เห็นเห็นข่าวที่เขา คุยมาแบบนั้นก็กลัวก็กลับไป
คุยแบบไหน
คือแบบว่าถ้าเราไม่ไปเขาจะ ยึดพื้นที่อะไรอย่างนี้อะไรเยอะแยะ
ยึดที่ดินทำมาหากินยึดบ้าน
ใช่
อืม
ก็กลัว
กลัวกลับ
ใช่
ในส่วนตัว พี่อยากอยู่แบบนานๆไหม
อยากอยู่ครับอยากอยู่ยังนะนานๆครับเพราะว่าอยู่ที่โน่นก็ไม่มียังไม่มีงานทำตอนนี้ ก็อยากอยู่นี่ทำงาน อยู่โน่น ติดนี่เขายังไม่หมด
เอาติดหนี้ที่บ้านด้วย
ใช่ก็เลย
ใช้หนี้หมดยัง
ยังยังไม่หมดที่
ติดหนี้เอาติดหนี้ยังไง
ติดนี่เอามาสร้างบ้าน
ออกไปกู้เงินที่ประเทศในประเทศแล้วก็มาสร้างบ้านตัวเองแต่ต้องกลับมาทำแต่ต้องเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อทำงาน
ใช่ ใช่ครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปโรงงานอู่ต่อเรือนำเที่ยวสปีดโบ๊ทรายใหญ่ของจังหวัดชลบุรีในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีและได้พูดคุยกับเจ้าของอู่คือนายสิทธิกรป้อมทองอายุ สี่สิบสอง ปีได้เปิดเผยว่าตนเองได้รับผลกระทบอย่างหนักกับเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาเนื่องจากโรงงานของตนเองใช้แรงงานกัมพูชากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังเกิดเรื่องทำให้แรงงานกัมพูชาเดินทางกลับประเทศเกินครึ่งทำให้งานสะดุดงานผลิตชะลอตัวไม่มีคนทำงานส่วนสาเหตุที่ลูกน้องชาวกัมพูชาเดินทางกลับไปซึ่งจากการพูดคุยกันทราบว่าญาติๆในกัมพูชาโทรศัพท์มาบอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านมาบอกให้คนกัมพูชาที่ทำงานในไทยรีบเดินทางกลับประเทศไม่เช่นนั้นจะถูกยึดที่ดินและถอดชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์ของกัมพูชาแถมยังถูกปั่นกระแสว่าระวังคนไทยจะทำร้ายเวลาเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลก็ระวังถูกหมอพยาบาลฉีดยาผิดให้จนทำให้แรงงานชาวกัมพูชาตัดสินใจเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดส่วนตัวพยายามเจรจาพูดคุยและการันตีความปลอดภัยให้กับลูกน้องแต่ก็ไม่สำเร็จจนทำให้ตอนนี้ตนเองขาดแคลนแรงงานจำนวนมากสุดท้ายอยากฝากให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้
ผมมาเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรือนำเที่ยวสปีดโบ๊ทไฟเบอร์กลาสก็คือ เอส อาร์ Boat นะพี่นะก็คือหลักๆเลยเราจะใช้แรงงานที่เป็นกัมพูชาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ ครับ ก็หลักๆก็คือตอนนี้ ชาวกัมพูชาก็คือเหมือนกับเขาได้รับข่าวจากที่บ้านเขา แล้วเขาก็ได้กลับไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือผมก็จะหายไปประมาณนักสิบห้าคนยังเหลืออีกประมาณสิบ สิบ สิบกว่าคน แต่ตอนนี้เราก็มีพวก แรงงานไทยของของบ้านเราเองก็ร่วมด้วยครับผม
แต่หลักคือแรงงานกัมพูชานี่เรา
ใช่ก็คือผลกระทบว่าคือการผลิตอะชะลอลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อ๋อแล้ว
หลักๆเลยคือเหมือนกับ เขาส่งไปทางผู้ใหญ่บ้านที่ที่บ้านเขาแล้วให้มาบอกพ่อแม่ของเขา ว่าให้พ่อแม่เขาโทรมาว่าถ้าไม่กลับถ้าไม่กลับบ้าน ทางกัมพูชาเขาจะยึดที่แล้วก็เขาเรียกว่านะ เอาชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์ที่นั่นแหละเขาก็เลยกลัวกันเรื่องเรื่องนี้เขาก็เลยกลับบ้านกัน ใช่ครับ
แล้วส่วนที่ยังไม่กลับนี่เขาเขาเขาคือได้คุยว่าทำไมเขาถึงไม่กลับเลย
ก็ส่วนตัวผมก็ได้คุยกับลูกน้องบอกว่าคือเราลองดูไหมในส่วนที่กลับไปบ้างแล้วอะถ้าสัก หนึ่งเดือนแล้วเขาแล้วเราลองโทรไปเช็คดูว่าเฮ้ยเขาได้ทำงานจริงไหมเป็นอย่างนั้นจริงไหมแล้วเราค่อยกลับอีกทีมันก็ยังไม่สาย
ทางด้านนายตาอายุ สามสิบสี่ ปีชาวกัมพูชา ซึ่งทำงานอยู่ในโรงงานอู่ต่อเรือสปีดโบ๊ทบอกว่า ก่อนหน้านี้มีเพื่อนกัมพูชามาชวนกลับบ้าน โดยบอกว่าจะอยู่ทำไม อยู่ไปก็มีแต่ปัญหาและอันตราย รวมถึงไม่ปลอดภัย ซึ่งตนนั้นเจ้านายดูแลและให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี รวมถึงรัฐบาลไทยให้เกียรติชาวกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทย จึงตัดสินใจไม่กลับส่วนตัวเลือกที่จะไม่ดูข่าวในประเทศตัวเอง เพราะดูไปแล้วก็เครียด จนทำให้ตัวเองอยากเดินทางกลับบ้าน พร้อมทั้งอยากฝากชาวกัมพูชาไม่อยากให้เกลียดชังคนไทย หรือไปหาเรื่องคนไทยและประเทศไทย ยังมีที่ปลอดภัย อีกทั้งไม่อยากให้ทั้งสองประเทศเกิดการปะทะกันอีก
ก็ เขาก็เรียกให้เรากลับบ้านด้วย
อืม
จะอยู่ไปทำไมเดี๋ยว มันมีปัญหาอันตรายใช่ปะแต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรที่นี่ ทีนี้เจ้านายเขาดูแลเราอย่างดีครับ
อืมดู
ครับครับแล้วก็เขาให้เกียรติเรามากครับ ครับ
แล้วเห็นบอกว่าที่บ้านค่อนข้างที่จะกดดันให้เรากลับไปเนี่ยในส่วนนี้เราเราความรู้สึกส่วนตัวเรารู้สึกยังไง
ก็เมื่อก่อนก็ ก็กลัวเหมือนกันนะพี่แต่เราอยากไปดูเขามากครับพี่อยากไปดูเขามากแล้วเขาทำงานไปทีนี้ก็รัฐบาลเขารัฐบาลไทยก็ประกาศว่า คนกัมพูชาเขาให้เกียรติหลักเหมือนกัน
อืม
ครับ
แต่เห็นบอกว่าที่มันมีกระแสข่าวว่าจะโดนยึดบ้านหากไม่กลับอย่างเนี้ยทางบ้านได้โทรมาคุยเรื่องนี้กับเราเลย
ที่บ้านผมไม่ได้ค่ะไม่ได้บอกครับ
ไม่ได้คุยเพราะเราเลือกที่จะไม่ดูข่าวเพื่อเราจะไม่เครียดใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เราดูไปเราคิดเยอะใช่ปะ
อืม
เราคิดเยอะปั๊บอ่ะจะกลับด้วยอืม
เราก็จะกลับด้วยเลย
คิดถึงใช่ครับไม่ไม่ดู
ในส่วนของเพื่อนเราเองตอนนี้กลับไปกี่คนละที่บอกกลับเลยไม่ไหวแล้วต้องกลับเลย
ก็ญาติญาติอยู่ไกลๆนี่ก็เยอะพี่นะ
อืม
อยู่ที่ระยองเขาก็กลับแต่
กลับหมดเลย
ใช่แต่พี่มองแต่พี่น้องผมเขาไม่กลับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ